สวัสดีอีกครั้งครับพี่น้องกับพวกเรา BDC Food ครับ วันนี้ขอเสนอการจัดเรียงสินค้า CP ปลาดอลลี่และการขายนะครับ เริ่มจากการฉีกถุงเลยครับ แล้วก็นำมาวางในถาดนะครับ ต่อมาต้องใช้น้ำเย็นนะครับ ย้ำนะครับว่าน้ำเย็นในการทอละลายปลาดอลลี่เทไปเลยครับ ทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะครับ ให้สินค้าแยกตัวออกมาจากกันครับ วางสินค้าบนไอซ์บินนะครับ ถ้าไม่มีก็เอาใส่ถาดขายสวยๆนะครับ อย่าลืมปักป้ายนะครับ ชูจุดเด่นของสินค้าไปเลยว่าสดอร่อยและสุขภาพครับ แค่นี้ก็ขายได้แล้วครับสู้ๆนะทุกคน อีกนิดนะครับ มาต่อที่ปลาดอลลี่แช่แข็งครับ ปลาดอลลี่แช่แข็งของเราก็จะมีแบบ1,000 กรัมนะครับ แบบติดหนังแล้วก็ไม่ติดหนังนะครับ แล้วก็มีแบบ 350 กรัมครับ พยายามหมั่นเช็คสินค้านะครับ ว่าเป็นรูปทรงตั้งแบบนี้ครับ ถ้าไม่ใช่ก็คือสินค้าเสียหายครับ ขอบคุณมากครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ มาต่อกันที่จุดขายของสินค้าครับ ขอบคุณมากครับ และต่อด้วย CP ปลาดอลลี่ สดอร่อยได้สุขภาพ เนื้อนุ่มไม่มีกลิ่นคาว ที่สำคัญไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะ ปลาดีสุขภาพดี ทำเมนูไหนก็อร่อยบอกเลย สินค้าแช่แข็งเราก็มีนะครับ CP ปลาดอลลี่แช่แข็ง 350 กรัมกับ 1,000 กรัมครับ พวกเรา BDC Food ขอบคุณจากใจครับ
I'll make a cup.